สวัสดีค่ะน้องๆเฟรชชี่นะคะ วันนี้พี่ก็จะพามาดูหอพักสตรีร่มฉัตร1นะคะ ขึ้นไปดูในห้องพักกันค่ะว่าจะเป็นยังไง มีลิฟต์ด้วยนะคะ ตึกนี้มีทั้งหมดน่าจะประมาณ 5 หรือว่า 6 ชั้นค่ะ ในห้องพักนะคะก็จะมีเตียงนอน 2 เตียงนะคะ มีพัดลม มีตู้เสื้อผ้า 2 ตู้นะคะ โต๊ะอ่านหนังสือ 2 โต๊ะ มีแอร์ด้วยนะคะ มีกระจก เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำกันค่ะ อันนี้คือในห้องน้ำนะคะ มีระเบียงนะคะให้ตากเสื้อผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินออกไปดูกัน ในห้องนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้า 2 ตู้ มีโต๊ะอ่านหนังสือ 2 โต๊ะนะคะ มีกระจก มี พัดลม มีแอร์นะคะ แล้วก็มีเตียง 2 เตียง